ได้ของรางวัลด้วย เมื่อสักครู่นี้ใครทำได้บ้าง มีใช่ไหมหลาย ๆ คนเลย พี่เบนแอบมองอยู่ข้างหลังค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะพบกับการแสดงละครใบ้นะคะเชิญชวนค่ะ
นะ
คนที่อยู่ในฐานแต่ละฐานนะคะ หรือว่าอยากมาร่วมสนุกบนเวทีนะคะ วันนี้พี่พี่นะคะมาแสดงละครใบ้นะคะเเรื่อง
ครับ เรื่องเรื่องเรื่องอะไรครับพี่เบน
เขา เรื่องชื่อเรื่องยังไม่ยังไม่บอกนะเดี๋ยวให้เด็กๆช่วยตั้ง
อ่า
แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากว่ามีโจรคนหนึ่งจะโดนตำรวจจับ
นะ แล้วยังไงเอ่ย
เออแต่ว่าโจรคนนี้มีท่าทางที่แปลกประหลาดสุดขำฮามากเลย
โอ้ ครับ
จะเป็นยังไงนั้นงั้นขอเสียงปรบมือให้กับละครใบ้น้องโบ๊ทค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับละครใบ้พี่โบ๊ทค่ะ
ครับนั่นเลยเป็นยังไงบ้างครับสนุกไหมครับ
เนาะอุ้ย
สนุกไหมเอ่ยสนุกไหมครับ
บาง บางคนคือยังไม่
สนุก
เนาะครั้งแรกใช่ไหมคะบางคนยังไม่เคยดูเลยไม่เป็นไรนี่เป็นละครใบ้ใช้ท่าทางแสดงได้เด็กๆก็ฝึกได้เหมือนกันนะใช่ไหม
อ๋อ ไหนคนไหนทำได้บ้างไหนคนไหนแปรงฟันได้เหมือนพี่เขาบ้าง ทำท่าแปรงฟันแบบพี่เขาได้ไหม หรือทำท่าไหนได้
หืม ไหนพี่วัดลองทำให้น้องดูเป็นตัวอย่าง
เออไม่เคยแปรงฟันเลยตั้งแต่เด็กเอาไม่
ไม่ วันนี้เป็นเด็กไม่ดีนะคะได้ยังไงล่ะคะเอานะคะเรามาสู่เกมเกมสนุกสนานก่อนที่จะเข้ากิจกรรมของไวตามิลและมิสเตอร์โดนัทกันดีไหมคะมีคำถามสนุกสนุกมาถามน้องๆค่ะนะคะเอาล่ะ
ครับผม
มาสู่คำถามแรกกันเลยดีกว่าเป็นคำถามเกี่ยวกับงานวันเด็กค่ะ
ครับผม
คำขวัญวันเด็กปีนี้มีว่าอะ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 
โอ้โหยากมากเลยพี่เบน
อะไรใครตอบได้มาข้างหน้าเลย คำขวัญวันเด็กมีว่าอะไรมาเลยอุ้ยหนึ่งสองสามพอดีเลยค่ะคนละหนึ่ง
เอาคนละหนึ่ง
คนละหนึ่งประโยคนะคนละหนึ่งประโยคสั้นๆอ้าวแนะนำชื่อให้เพื่อนๆรู้จักกันก่อนค่ะชื่อน้องอะไรเอ่ย
อ่ะ อ่ะเริ่มจากพี่เบน
น้องฟ้าค่ะ
น้องฟ้าค่ะพี่เพนนึกว่าเป็นนางฟ้านะเนี่ยชื่อน้องฟ้าเนี่ยนะคะน้องอะไรคะ
น้องออมค่ะ
น้องออมค่ะ
เนี่ยด้านนี้บ้างด้านนี้บ้าง
ฝั่งพี่วัดล่ะคะ
น้องอะไรครับ
ฝ้ายค่ะ
น้องฝ้ายครับและน้อง
น้องฝ้าย
ปัน
น้องปันน้องปันอ้าวพี่เบนถามง่ายๆเลยคำขวัญวันเด็กแห่งชาติปีนี้มีว่าอะไรเริ่มจากใครดีคะ
น้องปันครับ เริ่มจากใครดีใครเอ่ยใครเอ่ยยกมือ
เริ่มจากใครดี อ้าวฝั่งนี้ก่อนอ่าฝั่งนี้ก่อนอ้าวว่ายังไงเอ่ยคำขวัญมีว่าอะไรคะหนึ่งประโยคหนึ่งคำ
อ่านี่เลย
ฉลาดคิด
ฉลาดคิด
ฉลาดคิด น้องปันละตามน้องปันละ
จิตบริสุทธิ์
นี่
จุดประกายฝัน
น่า
ผูกพันรักสามัคคี
โอ้
ถูกต้องครับขอเสียงปรบมือหน่อยอ่ะ
เด็กๆนะคะเก่งมา กอ้าวเพื่อนๆที่อยู่รอบๆบริเวณช่วยกันพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะคำขวัญเด็กปีนี้มีว่า
ฉลาดคิด
ดังๆ
คิด
จิตบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
จุดประกาย
จุดประกายฝัน
ผูกพันรักสามัคคี
สามัคคี
อ่าครับรับของรางวัลไปเลย
เก่งมากค่ะ มีของรางวัลให้เด็กๆด้วยอยากรู้จังเลยค่ะว่าฉลาดคิดเนี่ยเป็นยังไงคะ เด็กๆขอบคุณนะคะ เด็กๆคิดว่าการฉลาดคิดเป็นยังไงบ้างคะใครตอบได้ คุณพ่อคุณแม่ช่วยเบนด้วยนะคะ <laughs> ฉลาดคิดเป็นยังไงคะลูก
อ่ะอ่ะ ใครตอบได้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นยังไงคะฟ้าฉลาดคิดเขายังไงอะคิดยังไงอะฉลาด
ตอบคำถามได้
ตอบคำถามได้คิดแบบฉลาดใช่ไหมคะเราอ่านหนังสือเราเรียนหนังสือใช่ไหมคะพอมีคำถามเราก็ถามได้เราก็ตอบได้แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์คิดแต่เรื่องดีๆเนาะช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วย
แล้วจิตบริสุทธิ์ล่ะครับอ่า
ถามจิตบริสุทธิ์โห ยากเหมือนกันเนี่ยข้อนี้ยากจังเลยใครตอบได้คะ
เป็นยังไงเป็นยังไงจิตบริสุทธิ์
จิตบริสุทธิ์ไม่คดโกง
ไม่คดโก
ไม่คดโกงใช่แล้วต้องเป็นเด็กดีมีความซื่อ
ง ซื่อ
สัตย์
ซื่อสัตย์ใช่ไหมคะมีจิตใจดีเราคิดดีกับคนอื่นๆนะคะแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยคุณครูทำงานเนาะ
ใช่แล้วคิดดี